เกิดความเคยชินได้บัดนี้ เลยบ่เสพข่าวที่มันเป็นข่าวดีเสพบ่ได้บ่มั่นในอารมณ์ อ่านบ่ได้ฟังบ่ได้ รู้สึกว่ามันมันบ่มั่น พอสัตว์นรกมันสิชินแต่ความความใหม่ๆความหมองความกังวลความเร่าร้อน บ่มีรสชาติพวกนี้ <coughs> พวกสัตว์นรกทั้งหลายนี่ พวกที่มีจิตใจแบบนั้นสิชิน กับความ แบบมีรสชาติแต่ว่าอุ้ยมันสั่นแต่ข่าวดีๆได้บัดนี้ สมมุติว่ามีข่าวดีออกมาปฏิบัติธรรมอยู่หันอยู่นี่ หรือมีการยกย่องบุคคลผู้ผู้ทำความดี ช่วยเหลือบุคคลให้ทานหยังก็แล้วแต่ที่เขาจะออกมา เผยแผ่จังซี่ แล้วก็สิไปยกเอาสิ่งที่ตัวเองเคยเสพไว้ติดไว้ชินไว้จนเกิดกลายเป็นอุปนิสัย มา ขัดง้างความดีของบุคคลผู้อื่น เออเลยบ่เห็นความดีของไผใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งตัวเองก็บ่มีความดีคือกันมองบ่เห็น ฉะนั้นเฮาเตือน พวกเฮาเองอัตหิอัตโนโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองเถิด เฮาฟังไว้เป็นคติเตือนเจ้าของเอง <coughs> คำว่าเสพข่าวหรือการ เสวนาคือการคุยเจรจากัน คลุกคลีกัน กับบุคคลที่มีจิตใจต่ำทรามเฮาสิได้อุปนิสัยนั้นซึมไปในหันเด้ ซึมไปฉะนั้น ถ้าพวกเฮาเข้าใจว่าตัวเองเป็นนักปฏิบัติธรรมสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นผู้มีสติธรรมปัญญาธรรมให้ดีออกมา จะไปสนใจ คำว่าอิตะอัตหิอัตโนนาโถความหมายของพระพุทธเจ้าที่บอกมานี่ละเอียดและลึกซึ้งมากเด้ อัตหิอัตโนนาโถตนแรกเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเฮาคิดว่าเป็นความเห็นแก่ตัวมันบ่แม่นแบบนั้นเด้ อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นให้อยู่ดีมีสุขการช่วยแนะนำสั่งสอน การแบ่งปันการเสียสละอย่างสิ่งการกระทำกับบุคคลผู้อื่นนั่นแหละคือการช่วยเหลือตัวเอง เออ คือการ พึ่งตนเอง <coughs> ทีนี้ถ้าเฮาเป็นบุคคลผู้ผู้มีความ เสียสละเป็นผู้มี ความเมตตา เป็นคนที่มักให้ มักช่วยเหลือ อุปนิสัยอันนั้นสินำเขามาสู่การ ตัดความอยากของเจ้าของเอง ตัดความอิจฉาข่มความอิจฉา ของเจ้าของเอง แล้วก็น้อมเข้ามาเพื่อความปล่อยวาง ในกาย ในสิ่งที่ ตัวเองเคยเคยยึดมั่นถือมั่น